มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ราชกิจจา ประกาศ พรรคดังสิ้นสภาพความเป็นพรรคการเมือง 2 ตุลาคม 2567 เว็บไซต์ราชกิจจานุเบกษา ประกาศคณะกรรมการการเลือกตั้ง เรื่องพรรคสามัญชนสิ้นสภาพความเป็นพรรคการเมืองนะคะ โดยมีรายละเอียดดังต่อไปนี้ค่ะ ตามที่นายทะเบียนพรรคการเมืองโดยเห็นความเห็นชอบของคณะกรรมการการเลือกตั้งได้มีการประกาศนายทะเบียนพรรคการเมืองลงวันที่ 26 ธันวาคม 2561 เรื่อง รับจดทะเบียนจัดตั้งพรรคสามัญชนตามพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยพรรคการเมืองพ.ศ. 2560 นั้น นายทะเบียนพรรคการเมืองได้ตรวจสอบข้อเท็จจริงปรากฏว่า ภายหลังจากที่ได้รับการจดทะเบียนพรรคการเมืองพรรคสามัญชน มีจำนวนสมาชิกเหลือไม่ถึงตามที่กำหนด พระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยพรรคการเมืองพ.ศ. 2560 มาตรา 33 วงเล็บ 1 ติดต่อกันเกิน 90 วัน จึงเป็นเหตุให้พรรคสามัญชนสิ้นสภาพความเป็นพรรคการเมือง ตามมาตรา 91 วรรค 1 วงเล็บ 2 แห่งพระราชบัญญัติประกอบฉบับเดียวกัน คณะกรรมการการเลือกตั้งจึงประกาศให้พรรคสามัญชนสิ้นสภาพความเป็นพรรคการเมือง ตามมาตรา 91 วรรค 1 วงเล็บ 2 และวรรค 2 แห่งพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยพรรคการเมือง พ.ศ. 2560 ทั้งนี้ตั้งแต่วันที่ประกาศในราชกิจจานุเบกษาเป็นต้นไป ประกาศณวันที่ 30 กันยายน 2567 อิทธิพร บุญประคอง ประธานกรรมการการเลือกตั้ง 1 ตุลาคม 2567 ขอขอบคุณราชกิจจานุเบกษา และขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ